สวัสดีจ้า มื้อนี้พาย่างป่าอีกเนาะจ้ะ ฝนเมื่อวานตกหมดมื้อบ่ได้มาจ้ะ มื้อนี้เพิ่งมา มื้อนี้เอาตะกร้ามาเด้อจ้ะ เบิ่งสิพ้ออีหยังบ่บัดนี้ ปกติบ่ค่อยเอาตะกร้ามาเนาะ ตอนนี้เห็ดเริ่มเกิดก็เลยลองเอาตะกร้ามาเบิ่งเนาะจ้ะ คิดว่าอาจสิได้เห็ดบ่บุ มาลุ้นนำกันจ้ะ ปกติสิถือแบ็คแพ็คเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิพ้อเห็ดบ่ แต่มื้อนี้เอาตะกร้ามา มาลุ้นนำกันจ้ะ บาดนี้สิมีหยังบ่ พ้อแล้วจ้ะ บาดนี้พ้อแล้ว ย่างอดย่างทางเก่าบ่ได้จ้ะ แต่ว่าก็มีเห็ดมันปูเสี่ยงไว้ให้อยู่จ้ะนี่ ใต้โคนต้นไม้พอดี เดี๋ยวสิพาเก็บเนาะจ้ะ คันบ่รีบปานนี้ก็บ่เหลือเนาะจ้ะ คันไกลๆทางคนก็ย่างหลาย ก็เก็บจนหมด อันนี้พอดี ใต้โคนไม้มันถูกเสี่ยงไว้เนาะจ้ะ โอ้ย สิเอาได้บ่บาดนี้ หรือสิหมุนก่อน ได้อยู่จ้ะ งามๆจ้ะนี่ งามดีอยู่ งามดีอยู่จ้ะ นี่ เขาเอิ้น Chanterelle พุ้นน่ะจ้ะ เห็นเห็ดอันนี้เนาะ นี่งามอยู่จ้ะ เพิ่งได้ดอกใหญ่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ อ่ะ ข้างตะกร้าก็มีเห็ดเผิ้งเกาลัดอีกดอกจ้ะนี่ โอ้ แก่จักหน่อยละดอกนี่ อ่ะ อันนี้เอิ้นว่า porcelain fungus พะนะจ๊ะ กินได้นะจ๊ะ กินได้พะนะจ๊ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะจ้ะ เป็นตัวอย่าง นี่จ้ะ ข้างหมวกงามงามจ้ะ นี่เนาะ หมวกเป็นลื่นๆสีขาว เอิ้นว่า porcelain fungus พะนะจ๊ะ เห็ดก่อดอกนี้ดอกงามงามจ้ะ สองดอกจ้ะ อุ้ย อ่อนซ้อน ดอกหนาๆจ้ะ ดอกงามอีหลีนี่ ดอกหนึ่ง นั่นอีกดอกหนึ่งจ้ะ มาบัดนี้จ้ะ สิพาเก็บ อุ้ย ดอก นี่เนาะจ้ะ พาเก็บ นี่ดอกหนึ่ง พี่อีกดอกจ้ะ ให้ดีเหอะ นี่ เมื่อก่อนอยู่บ้านเฮาไปเคลียร์ใบไม้นะจ๊ะ เคลียร์ใบไม้เก็บ อยู่พี้ ดอกเห็ดก่อเขาดอกใหญ่ดอกหนา มีหลายสีนะจ๊ะ มีคนถามเนาะจ๊ะว่า ไปเรียนรู้การเก็บเห็ดมาจากไสเนาะจ๊ะ ฮู้จักเรื่องเห็ด ฮู้จักเห็ดได้จั่งใดเนาะจ๊ะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง มันปูจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวคิดว่าสิปล่อยให้ใหญ่แล้วจ้ะ จ้ะ ผึ้งหวานจ้ะ ยังตะมุตะมิอยู่ นี่ นี่ ดอกน้อยๆอยู่จ้ะ แล้วก็พอเก็บแล้วล่ะจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเห็ดอันนี้ รสดีอยู่เด้อจ้ะ
นี่จ้ะ เห็ดคล้ายๆกับเห็ดปวกบ้านเฮาเลยจ้ะ รสชาติก็คือกัน ลักษณะก็คือกัน ยกเว้นเขาสิเกิดบนตอไม้เก่าๆเนาะจ้ะ แล้วก็บ่ได้เกิดจำนวนหลายคือเห็ดปวกบ้านเฮานี่จ้ะ ต้องดึง แล้วก็มีราก มีโคนเนาะจ้ะ คือจั่งเห็ดปวกบ้านเฮาเลยจ้ะ รสชาติก็คือกันเด้จ้ะ ความแตกต่างคือว่ามันสิหยาบกว่าเห็ดปวกบ้านเฮา รสชาติก็ออกหวานๆจ้ะ ส่วนโตคิดว่าแซ่บเด้จ้ะ แต่ว่าถ้าออกแต่ละเทื่อก็บ่หลายดอกจ้ะ จั่งจุดนี้เนาะ มีแค่สามดอกจั่งซี้แหมจ้ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งใกล้ๆ แล้วก็เดี๋ยวสิฉีกให้เบิ่งเด้อจ้ะ ผ่าให้เบิ่งเนาะจ้ะ เป็นเส้นใยคือจั่งเห็ดปวกบ้านเฮาเลยแหมจ้ะ นี่ รสชาติก็คือกันเด้จ้ะ ยกเว้นขามันสิหยาบกว่าไอ้เห็ดปวกบ้านเฮาเนาะ แซ่บไหมจ้ะ คิดว่าแซ่บเด้จ้ะ พ้อเห็ดผึ้งหวานอีกดอกจ้ะ ดอกนี้ขาอ้วนอ้วนจ้ะ แต่หมวกถูกกินไปแต่ว่าขาอ้วนงามคักจ้ะมึงเนี่ยอ่อนซ้อนนำข่อยบ่ ย่างแต่ทางเก่าแล้วมื้อนี้บ่ได้ไปมาป่านี่ 3-4 มื้อแล้วจ้ะ พอฝนตกและอีกอย่างกันเฮามาดูๆก็คือสิเห็ดคือสิเกิดบ่ทันก็เลย เว้นไว้บ่มาเนาะจ้ะพอมาพ้อดอกนี้ดีใจดีใจจ้ะเพราะว่า คิดว่า บ่รู้สิมีเห็ดบ่เนาะจ้ะเนาะ ก็พ้อก็ดีใจปานหยังโลดจ้ะ สิเว้าเรื่องว่าเรียนรู้เห็ดมาจากหม้องใดเนาะจ้ะสิเว้าให้ฟังเมื่อก่อนหมู่บ้านเกิดอยู่ ติดกับป่าจ้ะเคยเก็บเห็ดมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วล่ะจ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ ดอกนี้งามงามเด้จ้ะบ่แม่นเห็ดผึ้งหวานแม่นเห็ด ผึ้งเกาลัดกำลังอ่อนๆพอดี งามกว่าดอกแรกเนาะจ้ะหมวกสีงามๆจ้ะคันยัง ทันได้แก่คักเนาะจ้ะ บัดที่นี่เมื่อก่อนนี่อยู่หมู่บ้านเนาะจ้ะสิเก็บเป็นเห็ด ก่อสิมีสีขาวสีแดงเนาะจ้ะ อันนี้แม่นเห็ด เขาเอิ้น False Death Cap กินได้แต่ว่าก็บ่เก็บดอกจ้ะย้านเพราะว่าเห็ด ตระกูลนี้มันมีพิษถึงตายเนาะจ้ะโอเคจ้ะ บัดที่นี่ เห็ดที่หมานหมานสมัยไปเก็บอยู่เป็นเด็กน้อยแม่นเห็ดปวกจ้ะอันนี้เห็ดก่อเนาะ เป็นเห็ดปวกแล้วก็ คนบ้านเฮาเนาะเมื่อก่อนสมัยรุ่นเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะเมื่อก่อนคันได้มาหลายก็แบ่งกันกินเนาะจ้ะ
ใหญ่แล้วจ้ะบัดนี้ หม้องนี้เนาะดอกใหญ่แล้วสิพาเก็บบัดนี้ นี่จ้ะ นี่ หม้องเก่าจ้ะ ดอกใหญ่แล้วสิพาเก็บเนาะ เห็ด ก่อก็มีจ้ะนี่อุ๊ ดอกหนาดีอยู่ พี่ ดอกใหญ่พอเก็บแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ต่อเรื่อง เรียนรู้เรื่องเห็ดเนาะจ้ะต่อ เมื่อก่อนเห็ดปวกจั่งซี้ได้เต็มตะกร้ามันมันเลยจ้ะ บ้านที่นี่ก็ มียายอยู่คนหนึ่งอยู่บ้านเพิ่นเป็นเจ้าของร้านชำเพิ่นก็ซื้อนำเฮาอยู่จ้ะเพิ่นบ่อยากเอาฟรีๆเนาะจ้ะเพิ่นก็เคยเอาไปขายให้เพิ่นอยู่ แต่คนคันเป็นญาติกันซื่อๆก็เอาแบ่งให้เนาะจ้ะ อันนี้แม่นหม้องเก่าเด้จ้ะนี่ กลับมาเบิ่ง ใหญ่แล้วกลับมาเบิ่งว่าใหญ่ไปเนาะจ้ะก็พอเก็บได้อยู่เนาะจ้ะ บาดที่นี่ เดี๋ยวมีอีกตรงนี้อีกดอกหนึ่งกับเห็ดก่ออีกดอกจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งแล้วก็มีเห็ดก่ออีกหม่องนี้ดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปขอตัดขาเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเว้าเรื่องเรียนรู้เรื่องเห็ดมาจากไสเพราะว่ามีคนถามอยู่ 3-4 คนอยู่จ้ะ ก็เลยเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง เดี๋ยวสิย่างมาเอาเห็ดมากองรวมกันแล้วก็สิตัดขาเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเว้าต่อนำอ้าวตอนย้ายมาอยู่อังกฤษตอนอายุ25ปีเนาะจ้ะแล้วก็อยู่ลอนดอน20ปีแล้วก็ค่อยย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดพอย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดน้องชายเอาชื่อเข้ากลุ่มคนเก็บเห็ดกลุ่มใหญ่เลยจ้ะเป็นหมื่นๆคนพู้นล่ะบาดนี้ตอนนั้นบ้านอยู่ติดแม่น้ำนะจ๊ะเห็นเห็ดหลายหลายจ้ะเห็ดแรกพ้อแม่นเห็ดที่ลูกกลมๆที่เขาเอิ้น Common Earthball นะแต่ว่าตอนนั้นบ่รู้เดะว่าเห็ดอิหยังโอ้ยดีใจหลายเอามาคิดว่าแม่นเห็ดกินได้มันก็มาโพสต์มาถามกลุ่มเนาะว่าแม่นเห็ดอิหยังลางคนก็ดีดีลางคนก็ตายตายลูกเดียวก็เลยเป็นแบบว่ามีความรู้สึกบ่ดีเนาะเพราะว่าลางคนเพิ่นก็หวงวิชาลางคนก็มีแต่ตายตายอย่างเดียวก็เลยเริ่มศึกษาเองเนาะจ้ะอ่านตามอินเทอร์เน็ตตามตำราแล้วก็ถ้าเห็ดใดที่เราพ้อดู๋ๆจั่งซี้เนาะจ้ะก็เก็บมาแหน่ถ่ายรูปมาแหน่ก็เอามาเบิ่งเปิดเบิ่งตามอินเทอร์เน็ตตามตำราเนาะจ้ะมาเปรียบเทียบบ่แม่นว่าเก็บเลยทีเดียวเดะจ้ะเพราะว่าเราก็บ่กล้าคือกันก็ย้านอยู่คือกันเนาะอันนี้เห็ดอันมันปูหม้องเก่าจ้ะอันทางเก่าทางที่เคยย่างเนาะจ้ะ
พ้อเห็ดหูหนูขาวเนาะจ้ะนี่กอใหญ่นี่กำลังโผล่มาอ่อนๆพอดีเลยจ้ะอันนี้แซ่บเด้อจ้ะเห็ด
เห็ดนี่เขาว่ามีวิตามินบีสูงพะนะแล้วก็ดีต่อผิวพรรณคุณสุภาพสตรีพะนะจ๊ะ ลางคนก็เอิ้นเห็ดหูหนูขาวลางคนก็เอิ้นเห็ดกะหล่ำดอกกะหล่ำเนาะจ้ะเพราะว่ามันคือ จั่งดอกกะหล่ำดอก cauliflower แหมจ้ะ งามๆเด้จ้ะอันนี้กำลังโผล่มาเพิ่งโผล่มาเนาะจ้ะดอกอ่อนๆอยู่ ท่านได้ถ้าดอกลางเที่ยดอกหนึ่งเต็มตะกร้าถ้า ใหญ่เต็มที่เนาะจ้ะอันนี้ทันได้ใหญ่ปานใด เพิ่งโผล่มาเพราะว่าคิดว่าฝนมาแล้วเขาก็โผล่มาเพราะว่า มาป่าประมาณ4มื้อที่แล้วยังบ่ทันได้เห็นเนาะจ้ะ อีกวิธีหนึ่งที่เรียนรู้เห็ดเนาะจ้ะเราเสียเงิน เข้าไปกลุ่ม ช่วงนี้ล่ะจ้ะช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่ล่ะ เขาเอิ้น Fungi Forest มันก็สิเป็นกลุ่มเนาะจ้ะแล้วก็สิมีผู้เชี่ยวชาญก็สิพาเราย่างป่า แล้วก็พ้อเห็ดเขาก็สิอธิบายแต่ละเห็ดให้เราฟังจั่งซี้จ้ะ มื้อก่อนเสียก็ หัวคนละ6ปอนด์50จ้ะ ก็บ่แพงปานใดซุมื้อบ่ได้ไปโดนแล้วจ้ะบ่รู้ว่าสิจักบาทแล้วป่านนี้ซุมื้อนี้ แถวนี้แม่นหูหนูขาวจ้ะอันนี้นี่ดอกอีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อยๆแต่ว่างามเดะจ้ะดอกนี้งามกว่าดอกว่างหั้น หูหนูขาวอีกแล้วจ้ะเพิ่งโผล่มาจ้ะ นี่ ดอกนี้งามกว่าดอกว่างหั้นเพราะว่าดอกว่างหั้นถูกกินเนาะจ้ะเนาะ ถูกกินอยู่จ้ะนึกว่าบ่ถูกกิน มีเจ้าของป่านำ งามๆจ้ะ เห็ดนี่ล้างยากแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ คุ้มอยู่จ้ะเพราะว่ามันรสชาติแซ่บเนาะจ้ะ
มาเก็บผึ้งกะลัดบาดนี้จ้ะมาเก็บ
มาบัดนี้จ้ะมาพ้อเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้ะ มาสิพาเก็บเห็ดผึ้งหวานนี่จ้ะโอ้ยอ่อนซ้อน ดอกงาม ดอกบ่ถูกกินนำจ้ะ นี่จ้ะ ขาอ้วนๆตาฮักคักจ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อน ว่าสิบ่พ้อหยัง ก็ยังไคแหน่อยู่จ้ะได้พ้อดอกขาวๆงามๆเนาะจ้ะเนาะ อ่อนซ้อนคักจ้ะ ดีใจดีใจดีใจเก็บพ้อเห็ดผึ้งหวานแต่ละเที่ย มันบ่ค่อยหลายคือทางอื่นเพิ่นแหมจ้ะ คิดว่าอาจสิมีหม้องหลายๆอยู่ดอกแต่เราทันได้รู้จักหม้องจุดมันเนาะจ้ะ นี่จ้ะโอ้ยอ่อนซ้อนหลายจ้ะงามๆจ้ะ มีอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่ขยับมาฟังพี่ นี่จ้ะอีกดอก เดี๋ยว อุ้ยดอกนี้แห่งตาหักจ้ะ ดอกนี้ ตาหักคักมึง ดอกนี้ perfect เลยจ้ะบ่มี แมงไม่ไต่ไหลไม่ตอมจ้ะนี่หมวกก็ หมวกก็ดีอยู่ขาก็บ่ถูกกินเนาะจ้ะ อุ้ยดีคักจ้ะปีนี้เห็ดผึ้งหวานงามเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ออนซ่อนออนซ่อนจ้ะ อุ้ยหมานหมานจ้ะมื้อนี้หมานคักหมานดี เห็ดแต่ขาเหลืองยังดอกน้อยๆอยู่จ้ะ ท่านได้ใหญ่เห็นแต่ว่าเห็นโผล่มาหลายๆเดี๋ยวคันใหญ่แล้วเดี๋ยว แวะมาเก็บนำกันเนาะจ้ะเนาะ เขาว่าเห็ดมันปูสิออกเป็นกลุ่มจำนวน หลายเนาะจ้ะอันนี้มันแม่นพ้อดอกเดียวจ้ะ ยังดอกไข่แน่อยู่จ้ะ เก็บซะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิ เลาะมาเบิ่งใหม่อยู่ดอกจ้ะอาจสิเป็นดอกแรกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
อ่ะมันปูจ้ะ ใหญ่มาแน่นิดนึงแน่น้อยนึง
เห็นเหลืองๆตะไกจ้ะเดี๋ยวสิพาไปชม ความงามของเห็ดขาวกวางเนาะจ้ะ กินบ่ได้ดอกจ้ะแต่เห็นมันงามหลายก็อดย่างไปเบิ่งบ่ได้เนาะจ้ะงามอีหลีเด้อจ้ะ ปีนี้นี่กลุ่มนี่หลายค่ะ เป็นเห็ดที่สวยงามมากอีหลีเด้อจ้ะ มาจะมาเห็นเหลืองๆอีกแล้วจ้ะมาบัดนี้
มื้อนี้หมานหมานนี่จ้ะ นี่
โอ้ยดีใจคักพี่น้อง พ้อดอกมันปูดอกบานๆใหญ่ๆจักเที่ย ซุเที่ยละมีแต่ดอกน้อยๆ <laughs> อันนี้ไคแน่จ้ะโอ้ยดอกงามอันนี้นี่ดอกงามดอกบานดอกงามจ้ะ ดอกใหญ่ ซุเที่ยเพิ่นย่างแต่ทางเก่าแหมจ้ะ ก็เลยเป็นแบบว่า พ้อแต่ดอกน้อยๆเนาะเพราะว่าไปแต่จุดเก่าๆ อันนี้ดอกใหญ่เด้จ้ะนี่อุ้ยงามๆจ้ะ เห็ดมันปูนี่งามเนาะ เห็นทางอื่นเพิ่นเก็บเป็นเต็มตะกร้า อันนี้ได้ส่ำนี้ก็ดีใจปานหยัง มาเบิ่งอีกดอกจ้ะ นี่ โอ้ อันนั้นใบไม้ทับไว้นี่จ้ะ อันนี้เป็นคู่แฝดติดกัน อุ้ย ข้างหลังงามงามจ้ะ นี่จ้ะอีกดอก เออหมานหมานหมานตอนสิ อันนี้เกือบสิกลับแล้วจ้ะ มันมาหมานตอนสุดท้ายเนาะ กำลังสิย่างกลับพอดีแล้วจ้ะ นี่เป็นทางกลับ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ ออกมาทางพี้ก็มีอยู่จ้ะ อันนี้แต่ว่าดอกนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใด อันนี้พอเก็บได้อยู่ อันนี้สิเอาส่วนนั้นมีอีก นี่จ้ะ อันนี้น้อยโพด เดี๋ยวสิเหลือไว้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้บ่เก็บ ขอตัดขาจักหน่อยได้เด้อจ้ะ ลางคนเพิ่นว่าถ้าตัดขาเห็ดอยู่ในป่าแล้วก็สิเหลือเชื้อเห็ดไว้ให้เขาเกิดต่อบ่น่ะจ้ะ อันนี้จริงบ่จริงเราก็บ่รู้เนาะจ้ะ แต่ลางคนเพิ่นว่าจั่งซั้น แต่ว่าอันยามเขาเห็ดเดินเชื้อเห็ด เขาก็เอาเชื้อจากโคนขาเด้จ้ะ อันนี้บ่รู้ว่าจริงหรือบ่จริง แต่ว่าก็บ่อยากเอาดินไปติดไปหลายๆเนาะจ้ะ คันเอาดินติดไปหลายๆล้างยากยากจ้ะ ขออนุญาตตัดขาจักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะขาเห็ด อุ้ยดีใจค่ะจะได้ดอกบานๆงามๆเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้หมานจ้ะหมาน ได้เต็มตะกร้าเลยจ้ะ อย่างมันก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะ เห็ดรวม เห็ดอยู่ป่าแถวบ้านสิประมาณนี้ล่ะจ้ะ สิเป็นเห็ดรวม เคยเก็บป่าใกล้บ้านที่มีแต่เห็ดผึ้งหวานอยู่จ้ะ แต่ว่าปีนี้ทันได้เห็นได้แค่ดอกหนึ่งสองดอก ทันได้เห็นเกิดคือว่าแม่นสิบ่มีก็บ่รู้คือกัน หรือว่าคนอื่นเก็บไปก็บ่รู้คือกันจ้ะ นี่จ้ะหมานๆจ้ะ โอ้ยงามอยู่ เห็ดปวกฝรั่งอีกแล้วจ้ะ อันนี้มีแค่ดอกเดียว เคิด Rooting shank พะนะจ้ะ นี่จ้ะ คือเห็ดปวกอีหลีเด้จ้ะ ยกเว้นขายาวๆแล้วก็มีหากคือจั่งเห็ดปวกบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ ยกเว้นเกิดบ่หลาย ดอกแซ่บอยู่เด้จ้ะ ดอกออกหวานๆ แต่ว่าขาสิออกเหนียวจักหน่อย เห็ดไข่มุกจ้ะ เดี๋ยวสิดึงให้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้ยังดอกจุ่มๆอยู่ นี่จะโค่นขาคล้ายๆกับหลอดไฟเนาะจ้ะ ถ้าขีดข่วนมันสิออกเป็นสีแดงชมพูเนาะจ้ะ เห็ดนี่มีรสชาติหวานดีเด้จ้ะ แต่ว่าเขาบ่นิยมให้มือใหม่เก็บเพราะว่ามันมีคู่แฝดจ้ะ แล้วก็คู่แฝดมีพิษถึงตาย เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะจ้ะ ชื่อภาษาอังกฤษแม่น Amanita Rubescens หรือว่า Blusher mushroom พะนะจ้ะ นี่จ้ะคันขีดข่วนแล้วมันก็สิมีเป็นรอยออกชมพูแดงเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่จ้ะ แต่ว่าอันนี้โดนอยู่เด้อจ้ะ ซื่อว่าสิกล้าเก็บกิน แต่ว่าเห็นดูดูอยู่อังกฤษหลายคัก
มาบัดนี้จ้ะมื้อนี้สิพาเห็ดหูหนูขาวกินเนาะจ้ะสิผัดแล้วจ้ะมันได้กินแล้วเนาะจ้ะสิพาผัดหูหนูขาวกินมึงอ่อนซ้อนหลายจ้ะมื้อนี้งามงามจ้ะอ่อนซ้อนเห็ดมันปูได้ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะเก็บพริกสดไปใส่เห็ดแก้วนำเนาะจ้ะของกระแดงจ้ะเขาเจ้าได้เก็บแดงจะโดนแล้วนี่ของกระแดงพริกของไทยก็ใส่ละเห็นว่าหันนี่ของก็สุกลูกแรกจ้ะพริกไทยนี่พริกขี้หนูของก็สุกดกอยู่จ้ะเอาไปจักหน่อยหนึ่งพอได้ใส่อันพอเห็ดแก้วกินก็เห็ดเนาะจ้ะใส่เห็ดน้ำหลายอยู่จ้ะนี่อันผักอีตูเป็นอาการบ่ดีปานใดจ้ะอันอากาศเริ่มหนาวเนาะฝนตกดูนี่จ้ะเดี๋ยวไปเห็ดเที่ยงกินส่วนใหญ่สิผัดแล้วจ้ะเพราะว่ามันเร็วเพราะว่าไปเก็บเห็ดยามมื้อเช้ากลับมาก็ละลาวเที่ยงที่จริงมื้อนี้บ่ายโมงแล้วจ้ะพาเห็ดหูหนูขาวกินนะจ๊ะสิผัดใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะเพราะว่ามันจังเร็วเนาะจ้ะมื้อนี้ไปเก็บเห็ดยามมื้อเช้ากลับมากับบ่ายพอดีจ้ะคันเฮ็ดอย่างอื่นมันสิใช้เวลาโดนเนาะจ้ะก็เลยสิเป็นเห็ดอันผัดอีกแล้วจ้ะสุดแล้วที่สุดเมืองนี่จ้ะอ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่งามกับเห็ดมื้อนี้ข่อยดีใจคักดีใจแน่เห็ดหูหนูขาวกินเนาะจ้ะล้างยากอยู่จ้ะแต่ว่าก็คุ้มเพราะว่าแซ่บๆเลยจ้ะค่ะอ่อนๆจังซี่น้ำแลบดินเต็มเลยจ้ะ
มาวันนี้จะสิพาผัดเห็ดกินเนาะจ้ะ มื้อนี้สิผัดใส่หมู ติดมันจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนูขาวเนาะจ้ะล้างเรียบร้อยแล้วได้แค่นี้จ้ะ ล้างยากอยู่จ้ะแต่ว่าคุ้มเด้จ้ะเพราะว่ามันแซ่บแน่เนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะสิพาเฮ็ดกินมานี่ กระเทียมนะจ๊ะ สิใส่พริกทั้งหน่วยเลยจ้ะเพราะว่า สามีบ่มักกินเผ็ด ก็เลยเป็น ถ้าเกิดใส่พริกทั้งหน่วยจั่งซี้มันสิบ่ค่อยเผ็ดเนาะจ้ะ เฮาจั่งกัดเอา หมูติดมันจ้ะ ผัดให้สุกซะก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่สิใส่ เกลือพริกไทยเนาะจ้ะ อันนี้มี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันงาจ้ะ เดี๋ยวสิผัดให้สุกซะก่อนแล้วจั่งสิใส่ เห็ดจ้ะ เดี๋ยวสิเอาฝาปิดให้เขาสุกๆเนาะจ้ะ หมูสุกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวสิ ใส่ เห็ดจ้ะ เดี๋ยวสิใส่น้ำจักหน่อยหนึ่งอยู่ดอกจ้ะ เพราะว่าเป็นคือจั่งสิไหม้ค่ะ เห็ดสุกไป มันคือน้ำหลายเด้ ว่าหันย้านว่าไหม้ <laughs> น้ำหลายหลายจ้ กลายเป็นน้ำเดี๋ยวซิมมันนะจ๊ะ
Oh, that one's not on.
Yeah, maybe wait a little bit for that one to cook.
Huh?
Maybe just a little bit for that one to. I put it on. Is it?
Oh, it is on.
Yeah, it take a little bit. เดี๋ยวซิมมันกันนะจ๊ะ น้ำมากับเห็ดหลายหลายจ้ะ
Sorry, can I move you up there?
เดี๋ยวจะซิมมันว่าแซ่บบ่แซ่บอยู่จ้ะแซ่บอยู่จ้ะแต่ว่าน้ำหลายน้ำหลายก็ที่คิดไว้ตอนแรกย่านไหม้บาดนี้เอาน้ำใส่แบบน้ำหลายโพดออกมาจากเห็ดน้ำ
What happened to this one?
Probably just slow, just boiling up. Yes.
So that looks like a bit
เอาพริก ป่นเติมจักหน่อยนะจ๊ะ
Out of sync.
It should be fine. It should coming soon. เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อย มาจ้ะกินข้าวนำกันแซ่บๆอ่ะกลายเป็นซุปไปเลยจ้ะว่าผัดกลายเป็นซุปตัวแซ่บอยู่จ้ะซิมแล้ว มาจ้ะเห็ดแซ่บไหมจ้ะแซ่บอีหลีอยู่แซ่บแซ่บจ้ะ